ทำยังไงถึงจะกล้าไลฟ์สดคะโอป้าขานะครับ มีคำตอบง่ายๆมากครับ ฝึก การที่คุณกลัวนะครับ ยิ่งต้องทำสิ่งนั้น นั่นเป็นหลักของจิตวิทยาครับ คุณกลัวสิ่งไหนให้วิ่งชนไปเลย คิดซะว่ากำลังวิดีโอคอลกับแฟนของคุณนะครับ คิดซะว่ากำลังโทรคุยกับเพื่อนของคุณแต่เห็นหน้ากัน แน่นอนครับ ตอนแรกโอป้าก็ไม่รู้สึกหรอกว่ามันจะสนุกขนาดนี้นะครับ โอป้ารู้สึกว่ามีความสุขมากๆในการที่ออกมาไลฟ์สดกับพี่ๆเพราะว่ามันเป็น two way communication ครับ แล้วยุคนี้เป็นยุคที่เราเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียนะครับในการสื่อสารกัน การไลฟ์สดเนี่ยทำให้คุณมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆได้ดีมากๆ ขอแค่คุณอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จครับ อนุญาตให้ตัวเองมีเพื่อนที่มากมายบนโลกใบนี้ ดูสิบางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศมาฟังคน บางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราก็สามารถที่จะแบบโอ้โหเชื่อมต่อกันได้ขนาดนี้มันดีมากๆครับ แน่นอนและสิ่งต่อมาคือคุณจะต้องฝึกทำทุกวันนะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนี้ และโฟกัสที่รายได้ที่คุณได้รับจากการไลฟ์สดครับ และ TikTok เนี่ยก็มีของขวัญในการไลฟ์สดให้กับคุณนะครับ และมันสามารถแลกเป็นเงินได้นะครับ เมื่อถึงกำหนดเงินที่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ ใครที่คิดว่าจากวันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเริ่มไลฟ์สดพิมพ์มานะครับ ประกาศเจตจำนงของคุณมาว่า ฉันจะเริ่มต้นทันทีเลย ฉันจะเริ่มต้นทันทีเลย เพราะว่าจริงๆแล้วคุณมักจะบอกพรุ่งนี้แล้วกันโอป้าขาฉันยังอายกล้องอยู่เลยพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ไม่มีพรุ่งนี้ครับ ฉันจะเริ่มตอนนี้เลยนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลย ส่วนใครที่อยากจะฝึกการไลฟ์สดนะครับโอป้ามีคอร์สที่ชื่อว่าพูดจนรวยด้วยไลฟ์สดครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้คุณฝึกไลฟ์สดนะครับ ทั้งหมด 45 วันเต็มนะครับ แล้วก็มีการสอนโครงสร้างในการเชื่อมคนดูทักษะการเล่าเรื่อง แล้วก็เทคนิคกลยุทธ์ในการไลฟ์ซึ่งโอป้าเนี่ยสร้างตัวตนตั้งแต่ปี 2017 จนถึงตอนนี้ครับ สร้างเงินมากกว่าหลายล้านบาทแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ทักไปได้ คอร์สนี้ราคาเพียง 399 ครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ inbox ที่เพจโอป้าอีสานนะครับ คุณก็จะได้เรียนคอร์สนี้ทันทีครับ โอป้าอีสานสวัสดีครับ